สวัสดีค่ะเราเบียร์เอง แต่ว่าเราไม่ค่อยชอบถ่ายหน้าตัวเองเท่าไหร่ เพราะงั้นก็ สวัสดีอีกครั้งนะคะทุกคน เราเบียร์เอง จะเรียก Kenzo หรือปูดก็ได้ เราชอบวาดรูปค่ะ เวลาว่างๆเนี่ยก็จะนั่งวาดรูป แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปที่วาดเล่นๆ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างก็รูปวาดหลังสมุดคณิตศาสตร์ค่ะ ส่วนตัวเรานะคะ เราชอบสีฟ้าค่ะ ของใช้ส่วนใหญ่ก็เลยจะเป็นสีฟ้า อันนี้จะเป็นหนังสือที่เราชอบอ่านนะคะทุกคน ซึ่งขอแนะนำเลยนะคะทุกคนแบบว่าเรื่องนี้ดีมาก ทุกคนต้องไปหาอ่าน ส่วนเอ่อเล่มอื่นๆ อืม เราว่าข้ามไปก่อนดีกว่าค่ะ เราเป็นคนที่ฟังเพลงได้หลายแนวนะคะ แต่ถ้าพูดถึงแนวเพลงที่ชอบสุดๆเลยก็คือแนวเพลง J-pop ค่ะ แต่ว่าก็มีอีกแนวหนึ่งนะคะที่ชอบ นั่นก็คือ ที่บ้านเรานะคะเลี้ยงแมวไว้สามตัวค่ะ ตัวแรกชื่อเอเธอร์ ใช่ค่ะทุกคน เอเธอร์คือชื่อตัวละครในเกมที่เราชอบ เราก็เลยเอามาตั้งชื่อแมว เพราะว่าตัวสีเหลืองๆเหมือนกัน ตัวที่สองนะคะ ชื่อนมบูด ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะทำไมชื่อนี้ เพราะน้องๆในบ้านเป็นคนตั้ง ส่วนแมวตัวที่สามเนี่ย ชื่อหมอกค่ะ ไม่ค่อยมีคลิปเท่าไหร่ ถ่ายแค่ช่วงที่มันมานอนด้วย นอกจากแมวนะคะ ที่บ้านเราก็เลี้ยงหมาด้วยตัวหนึ่ง ชื่อว่าโกโก้ ไอ้โกโก้เนี่ยเป็นหมาจากโรงเรียนนะคะ ที่จริงก็มีพี่น้องอยู่เยอะมากเลย แต่ว่าคนในโรงเรียนเนี่ยเขาเอาไปเลี้ยงหมดแล้ว เหลือมันตัวเดียวค่ะ โผล่มาจากไหนไม่รู้ เราก็เลยรับมันไปเลี้ยง <sighs> ในที่สุดคลิปก็เสร็จสักที
นี่แกยังทำงานไม่เสร็จอย่างนั้นเหรอ
ฮะ
ก็สมควรแล้วนี่ แกเอาเวลาทั้งวันที่แกว่าง ไปเล่นเกม เกนชิน สตาร์เรล ไหนอีกเกมอื่นในเครื่องอีก <laughs> แล้วพอไปเล่นเกม แกก็เอาเวลามาไถเรียวไอจีแล้วส่งคลิปให้ฉันดู อย่าให้พูดในคำหน่อยเลยนะ มีเวลาตั้งเยอะ แต่เลือกที่จะไถไอจีแล้วก็ส่งคลิปให้คนอื่น
O I I A I O I I I A I O I I A I O I I I A I.